สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้อาจจะเกะกะไมค์ตัวนี้หน่อยนะครับตอนนี้เสียงที่ได้ยินเปลี่ยนไปจากเมื่อกี้ใช่ไหมครับตอนนี้เสียงก็จะก้องๆหน่อย ก็เป็นเพราะว่าห้องของพงมันมีขนาดเล็กมากครับแล้วก็ไม่ได้มีวัสดุซับเสียงเท่าไหร่ครับวัสดุซับเสียงตรงนี้ไม่ได้หมายถึงพวกฟองน้ำไม่ได้หมายถึงวัสดุซับเสียงเฉพาะทางอย่างเดียวอาจจะหมายถึงพวกเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ครับหรือของตกแต่งห้องธรรมดาเนี่ยแหละครับคือตอนนี้ที่เสียงมันไม่ก้องเนี่ยมันเกิดจากการที่พงใช้โปรแกรมในการที่จะลดเสียงลงมาครับลดเสียงก้องต่างๆแม้ว่ามันอาจจะลดไม่ได้หมดก็ตามแต่ว่ามันก็พอช่วยได้ใช่ไหมครับทีนี้หลายๆคนพงเชื่อว่าก็มีปัญหาเดียวกับพงครับก็คือเจอเสียงก้องเวลาที่ทำคอนเทนต์เนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์ หรือจะเป็นการอัดเสียงเพื่อจะทำวิดีโอต่างๆหรือจะเป็นการสตรีมมิ่งแล้วสิ่งที่คนมักจะแก้กันด้วยวิธีที่มาไม่ได้บอกว่าเป็นวิธีที่ดีหรือไม่ดีได้ผลหรือไม่ได้ผลเพราะว่าบางคนก็ใช้แล้วดีบางคนก็ใช้แล้วได้ผลนะครับก็คือหาฟองน้ำมาติดให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ครับแต่ก็มันก็เป็นวิธีหนึ่งที่เราเลือกจะทำได้แต่ผมคิดว่ามันมีอีกหลายวิธีอย่างเช่นการที่จะใส่เฟอร์นิเจอร์เข้าไปแบบที่พงพูดเมื่อกี้เนาะและถ้าเกิดยิ่งเป็นอะไรที่มีความนุ่มอย่างเช่นมีผ้าม่านมีเตียงมีโซฟาอะไรพวกนี้ครับมันก็จะยิ่งช่วยได้เยอะเลยแต่ว่ามันก็มีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือการเปลี่ยนไมโครโฟนไมโครโฟนเนี่ยไม่ใช่ไมโครโฟนที่มีการตัดเสียงรบกวนนะครับไมโครโฟนแบบนี้ไม่เหมือนกับไมโครโฟนในหูฟังที่มันจะมีระบบตัดเสียงรบกวนครับไมโครโฟนพวกนี้มันจะมีไมโครโฟนแบ่งออกเป็น2ประเภทครับอย่างตัวนี้ที่ได้ยินอยู่ครับก็เป็นไมโครโฟนประเภท condensor นะครับก็จะมีรายละเอียดของเสียงที่เยอะกว่าแล้วก็อาจจะคุ้นชินกันมากกว่าคุ้นเคยกันมากกว่าเพราะว่าไมโครโฟนในท้องตลาดเนี่ยก็จะเห็นกันได้เยอะครับที่เป็น condensor รวมถึงในราคาเริ่มต้นเนี่ยตัว condensor ราคาก็จะเริ่มที่ไม่ถึง 1,000 บาทหาได้เยอะมากๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไมโครโฟนอีกแบบนึงอย่างเช่นไมโครโฟนตัวนี้ครับที่ผมใช้อยู่บ่อยๆเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นเนาะ Shure MV7 อันนี้เป็นไมโครโฟนอีกประเภทหนึ่งครับเป็นไมโครโฟนประเภท Dynamic เนาะก็จริงๆแล้วหลักการใช้งานหรือว่าหลักการทำงานของมันเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันก็คือตัว Dynamic เนี่ยกับตัว condensor มันจะมีตัวไดอะแฟรมหรือว่าตัวที่จะรับคลื่นเสียงหลังจากที่มีเสียงกระแทกแล้วแปลงเป็นสัญญาณไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานคนละแบบครับแต่ว่าสิ่งที่ได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่โดยรวมแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดเราจะมาพูดถึงจริงๆมันไม่ใช่ประโยชน์ทางตรงแต่ว่าพงคิดว่ามันเหมาะสำหรับการเอามาลดเสียงก้องมากๆก็คือ คุณสมบัติอย่างหนึ่งของตัวไมค์ไดนามิกนี่แหละครับถ้าเราลองนึกภาพให้นึกภาพแบบง่ายๆนะครับไมโครโฟนตัวนี้พูดอยู่ตรงนี้นะครับพงลองดีดนิ้วหน้ากล้อง ก็ยังได้ยินถูกไหมครับแต่ให้ลองนึกภาพอีกสถานการณ์หนึ่งครับทำไมเวลาที่เราไปอยู่ในร้านคาราโอเกะในห้องคาราโอเกะเพื่อนร้องเพลงอยู่ข้างๆเราเสียงไม่เข้ามาในไมโครโฟน ใช่ไหมครับหรือว่าเวลาอยู่ในห้องคาราโอเกะทานข้าวไปด้วยทานน้ำไปด้วยทำไมเสียงกระทบจากจานมันไม่หลุดลอดเข้าไปในไมโครโฟนจริงๆแล้วมันก็มีหลายเหตุผลนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของกำลังขับเรื่องของตัว Amplify แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันคือไมโครโฟนครับไมโครโฟนที่เราใช้ร้องคาราโอเกะกันก็จะเป็นไมโครโฟน ตัว Dynamic ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอา Dynamic มาใช้เพื่อจัดการเสียงก้องเนี่ยผมคิดว่ามันน่าสนใจมากทีเดียวก็วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงไมโครโฟน Dynamic ตัวเดียวนะครับแต่ว่าพงมี Dynamic ที่อยู่ที่ตัวตอนนี้ทั้งหมด4รุ่นครับแม้ว่ามันจะไม่มี SM7B ที่ใครหลายๆคนชื่นชอบครับเพราะว่ามันให้คุณภาพเสียงที่ดีมีหน้าตาที่หล่อแต่ว่าราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ใช้งานค่อนข้างยากนิดนึงครับไมโครโฟนที่พงมีอยู่ในวันนี้ครับตัวแรกเนาะเพื่อนๆเห็นกันไปแล้วก็คือตัว Shure MV7 ครับจริงๆ Shure MV7 เนี่ยมี2เวอร์ชันนะครับก็เวอร์ชันแรกครับจะเป็นเวอร์ชันที่เสียบ USB ก็ได้หรือว่าเสียบตัว XLR ก็ได้ครับตรงนี้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าซื้อเป็นรุ่นแบบนี้นะครับก็อยากจะแนะนำให้ใช้ USB อย่างเดียวเพราะว่าคุณภาพเสียงที่ออกมาได้เนี่ยมันสูงกว่าภาคอนาล็อกที่ได้จากสาย balance XLR นะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการใช้เป็น XLR จริงๆก็ซื้ออีกเวอร์ชันหนึ่งครับมันจะเป็น MV7 แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว X มั้งนะครับตัวนั้นก็จะไม่มี USB แต่ว่าเขาปรับปรุงในภาคที่จะส่ง output เป็นอนาล็อกออกมาทาง XLR ตัวนี้ตัวนั้นคุณภาพเสียงทางอนาล็อกเนี่ยดีมากๆอยากให้ลองได้ดูกันครับก็ถ้าเกิดใครสนใจไมค์ตัวนี้จริงๆพงมีทำรีวิวเอาไว้แล้วครับจุดเด่นของมันก็คือเขามีซอฟต์แวร์ที่จะเข้ามาช่วยปรับปรุงคุณภาพเสียงช่วยทำให้เรา set up ได้ง่ายตั้งแต่ต้นเลยเนาะก็ถือว่าเป็นไมโครโฟน USB ที่ใช้งานง่ายมีความพรีเมียมให้คุณภาพเสียงที่ดีแล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ในการใช้ไมโครโฟนมากๆครับเราลองมาดูไมโครโฟนอีก2ตัวดีกว่าครับมาดูตัวที่2กันครับตรงนี้ชื่อว่า Rode Procaster ตรงนี้เป็นไมโครโฟนแบบ Dynamic ที่ราคาใกล้เคียงกับ MV7 เมื่อกี้นะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ชื่นชอบคุณภาพเสียงของไมค์ตัวนี้เหมือนกันรวมถึงหน้าตาที่มันหล่อเหลาพอสมควรเลยนะครับก็เวลาซื้อมาเนี่ยก็จะมีที่ยึดแบบนี้มาให้นะครับก็สามารถใส่กับขาไมค์ได้เลยแต่ว่า มันไม่มีตัว shock mount ในตัวครับถ้าเกิดว่าใครต้องการใช้ shock mount เนี่ยก็ต้องซื้อแยกแบบนี้นะครับแต่ว่าพอรวมร่างกันแล้วเนี่ยมันก็มีความหล่อมากๆครับ ก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยชื่นชอบไมค์ตัวนี้มากพอสมควรเลยแต่ว่าอย่างที่บอกครับมันใช้ XLR ได้อย่างเดียววันนี้เดี๋ยวหลังจากแนะนำไมค์ทั้ง4ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไป ดูคุณภาพเสียงของไมค์ทั้ง 4 ตัวกันดีกว่านะครับ ทีนี้เรามาดูไมค์ที่ราคาย่อมเยาบ้างดีกว่าครับ เป็น Dynamic ราคาย่อมเยา ถ้าเกิดพูดง่ายๆ ก็แทบจะเป็นราคาเริ่มต้นแล้วครับของ Dynamic ไมค์ Dynamic เนี่ยราคาเริ่มต้นก็จะรุนแรงนิดนึงอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทบวกลบประมาณนี้ ไมค์ตัวนี้ชื่อว่า Rode PodMic ครับเขาเป็นไมค์ที่ออกแบบมาเพื่อใช้ในการทำ podcast โดยเฉพาะ แต่ว่าก็สามารถเอามาทำ live streaming ได้ หรือว่าจะเอามาอัดเสียงทำคอนเทนต์ทำวิดีโอแบบที่ผมพูดอยู่ตอนนี้ก็ได้เหมือนกันครับ แต่ว่ามันค่อนข้างกินกำลังขับครับ คือถ้าเกิดเป็นไมค์ USB เนี่ยเราเสียบ USB เข้าคอมพิวเตอร์ใช้งานได้เลยถูกไหมครับ แต่ว่าอย่าง Rode Procaster เมื่อกี้ แล้วก็ Rode PodMic ตัวนี้ครับ เป็นไมค์ที่ ใช้แต่ Balance XLR เดียวครับ ไม่มี USB เราต้องมี Preamp หรือต้องมี Digital Interface แบบนี้ครับเนาะเอามาเชื่อมต่อกับตัวไมค์เพื่อที่จะแปลงสัญญาณอนาล็อกเนี่ยผ่าน Digital Interface แล้วก็ส่งสัญญาณดิจิตอลไปบันทึกที่เครื่องคอมพิวเตอร์ อย่างตอนนี้ ไมค์ตัวนี้ครับที่พงอัดอยู่เนี่ยก็เป็นไมค์แบบอนาล็อกเนาะส่งสัญญาณเป็น balance เข้า interface ตัวนี้ แล้วก็ interface ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณดิจิตอลเข้ามาอัดที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้ ก็จะเห็นครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงของพงเนี่ยค่อนข้างครบ ตัวนี้เป็น interface ของ Solid State Logic นะครับรุ่น SSL 2 Plus ก็คุณภาพดีเลย pre ไมค์ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีของ Digital Interface ถ้าเกิดเอามาขับ Rode PodMic เนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยครับ บิดเกือบจะสุดเลย ถ้าเกิดใครมี booster เอามาคั่นเนี่ยก็จะช่วยเร่งกำลังขับได้ แต่ว่าถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยแล้วอยากจะใช้จริงๆ ก็จะใช้ preamp แยกก็ได้นะครับ ตรงนั้นถ้าเกิดใครมี preamp ดีๆ ก็จะทำให้ไมโครโฟนพวกนี้คุณภาพเสียงยิ่งสูงขึ้นไป แต่ว่าราคาก็แน่นอนครับ สูงกว่า Digital Interface ตัวนี้ซะอีกเนาะแต่ถ้าเกิดใครมี Interface อยู่แล้ว แล้วอยากจะใช้ไมค์ Dynamic ที่มันขับยากๆเนี่ยก็ซื้อ booster มาใส่ครับ ราคาประมาณ 5,000 บาท 6,000 บาท หาได้หลายยี่ห้อเลย ตัวต่อไปครับ เป็นไมค์ Dynamic ในราคาเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ว่ารุ่นนี้เสียบได้แต่ USB นะ เป็นไมโครโฟนที่ค่อนข้างจี๊ดจ๊าดแหละ จริงๆ พงใช้ไปใน 2 วิดีโอ ความจี๊ดจ๊าดของมันก็คือ มันมีไฟ RGB ในตัวด้วยครับ แล้วก็มีฟีเจอร์มีฟังก์ชันสำหรับการ live streaming ที่ดีเลย หรือจะใช้ประชุมออนไลน์ก็ได้นะครับ เราสามารถแตะเพื่อ mute ไมค์ตรงนี้ได้เลย เวลาที่เราใช้งานเนี่ย เราไม่ต้องมากดที่เครื่องคอม หรือไม่ต้องมาบิด volume ปิดที่ตัว Digital Interface สามารถที่จะสั่งงานผ่านไมค์ตัวนี้ได้ครับ ซึ่งจริงๆตัว Shure MV7 เนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้มันเป็นประโยชน์ในความสะดวกสบายอย่างหนึ่งของไมโครโฟนประเภท USB หลายๆตัวเนี่ยจะมีฟีเจอร์พวกนี้ที่ทำให้เราใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นไมโครโฟนที่ต่อผ่าน Digital Interface เนี่ยมันจะมีหน้าที่แค่รับเสียงเลย แล้วนอกนั้นเนี่ยเราต้องทำผ่าน Digital Interface หรือคอมพิวเตอร์เท่านั้น ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มจากตัวนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวผม set up เสร็จแล้วก็ตัดกล้องเข้ามา ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันกับตัว ไมโครโฟน FIFINE K658 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับ ไมโครโฟนมีฟังก์ชัน mute เนาะแล้วก็มีไฟ RGB สวยๆด้วย เสียงที่ได้เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเก็บรายละเอียดค่อนข้างเยอะ นะครับในช่วงเสียงสูงมากเป็นพิเศษ แล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาดูในเว็บเนี่ยครับเราก็จะเห็นว่าตัวกราฟที่เขาให้มาเนี่ย นะครับแต่ตรงนี้ถ้าเกิดจะมาดูกราฟเนี่ยที่มันถูก boost ขึ้นมาก็จะเป็นช่วง 2,000 3,000K ขึ้นมา เพราะฉะนั้นตรงนี้พวกเสียงที่มันสูงๆหน่อยเนี่ยก็จะเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีครับ แต่ว่าภาพโดยรวมที่พงได้ยินเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างบางนิดหน่อยครับ แล้วก็เสียงที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ย ของ ไมค์ Dynamic นะครับพงจะไม่ทำการ process เลย อาจจะมีแค่ boost ระดับเสียงให้มันอยู่ในระดับที่ฟังสบายครับ พอเหมาะในการทำคอนเทนต์เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไมค์ตัว condensor เมื่อกี้พงจะต้องทำการ process ครับเพื่อที่จะเป็นการลดเสียงก้องๆ อย่างที่บอกไป เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆจะได้ยินเสียงครับว่าเสียงจากไมค์ Dynamic ตัวนี้ไม่มีเสียงก้องเข้ามาเลย โอเค ไปต่อกันที่ไมค์ตัวที่ 2 ดีกว่าครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันกับไมค์ตัวที่ 2 นะครับ Rode PodMic ก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ ตอนนี้พงต้องเอามือดันตัวขาไมโครโฟนไว้ คือขาไมโครโฟนตัวนี้พงเซ็ตสำหรับไมโครโฟนที่มีน้ำหนักเบาไว้ครับ ถ้าเกิดใส่ไมโครโฟนที่มีน้ำหนักมากๆ มากเกินที่มันจะถ่วงได้นะครับ เวลาเอามือออก มันก็จะร่วงลงมาครับเนาะแต่ถ้าเกิดตอนนี้ ถ้าเกิดว่าปากอยู่ใกล้ไมค์พอสมควรเนี่ยคุณภาพเสียงที่ได้ของ Rode PodMic ผมว่ามันค่อนข้างดีครับ แต่อยากจะให้ดู digital interface ครับ นี่พงบิดเกือบจะสุดเลยเนาะก็เป็นอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เห็นว่าตัวเนี้ยมันกินกำลังขับค่อนข้างเยอะ แต่คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวครับเนาะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในราคาเริ่มต้นมากๆ ก็ถ้าเกิดใครสนใจ เดี๋ยวพงทิ้งลิงก์ เอาไว้ให้ด้านล่างทั้ง 4 ตัวครับ ใครอยากได้ตัวไหนเนี่ยก็ลองเข้าไปกดซื้อดู หรือว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มั่นใจลองหารีวิวอื่นๆดูก็ได้ครับ มีคนทำไมค์พวกนี้ทำรีวิวไมค์พวกนี้ไว้เยอะพอสมควร เดี๋ยวไปดูไมค์ราคาที่แพงขึ้นกันมากขึ้นดีกว่าว่าไมค์แต่ละตัวเนี่ยคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้อยู่กันกับไมโครโฟนตัวที่ 3 นะครับ ก็คือ Rode Procaster เนาะ จริงๆ ไมค์ตัวนี้ก็ออกมานานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใคร ฟังไมค์ตัวเมื่อกี้แล้วเนี่ยก็คือ Rode PodMic เนี่ยเขาเป็นไมค์ที่พัฒนามาจากตัวนี้แหละครับ แล้วก็ทำให้ราคามันถูกลงเนาะ แต่ว่าใครจะชอบเสียงตัวไหน หรือว่าชอบหน้าตาของไมค์ตัวไหนเนี่ยอาจจะต้องดูแยกกันอีกทีนึง ส่วนตัวแล้วผมมองว่าไมโครโฟนตัวนี้ครับมีเสียงที่เคลียร์กว่าตัว Rode PodMic เนาะ แต่ว่าด้วยรูปร่างหน้าตาก็มีความใหญ่กว่า แต่โดยรวมเนี่ยผมว่ามันก็หล่อทั้งคู่แหละครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ส่วนกำลังขับเนี่ย ลองดูตรงนี้เนาะกำลังขับใช้พอๆกับ Rode PodMic เมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็พูดใกล้ปากมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดเสียงดังมากเท่าไหร่ แล้วก็ยังลดเสียงก้องได้ชัดเจนมากๆด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครต้องการไมโครโฟนที่เอามาทำคอนเทนต์นะครับไมโครโฟน dynamic เนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจมากๆทีเดียวเนาะเดี๋ยวไปดูไมค์ตัวสุดท้ายกัน mv7 เป็นไมค์ที่มีความพิเศษหลายๆอย่างครับ หลายๆคนน่าจะชื่นชอบ แล้วก็ตอนนี้อยู่กันกับตัวไมโครโฟนตัวสุดท้ายครับ Shure MV7 เนาะอย่างที่บอกว่ามันเป็นไมโครโฟนที่มีความพิเศษมากครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเนาะ นี่ตอนนี้เสียงก็จะทุ้มต่ำลงไปครับ โดยที่เราสามารถเปลี่ยนเสียงแบบนี้ได้ง่าย ๆนะครับ แค่กดปุ่มเท่านั้นเอง เห็นไหมครับว่ากดปุ๊บเสียงก็จะเปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้คือแบบ dark เนาะ เสียงก็จะเน้นทุ้มนุ่มต่ำ แต่ก็ถ้าเกิดฟังนานๆ ก็อาจจะอึดอัดเล็กน้อยครับ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ผมใช้เป็น natural เสียงก็จะใกล้เคียงกับเสียงจริงครับ แล้วก็มีความผ่อนคลายมากขึ้น แล้วก็สุดท้ายครับ ตรงนี้เสียงบางเลย เป็นเสียงแบบ bright ครับ ก็เหมาะกับคนที่เสียงทุ้มนุ่มต่ำมากๆ แต่ว่าอยากจะปรับเสียงเนี่ยให้มันมีความกลางมากขึ้นเนาะ ก็เลือกเป็น bright ได้ ก็เป็นไมค์ที่ผมชอบมากครับ ชอบในความสะดวกสบาย เสียบ USB ลงซอฟต์แวร์ เวลาจะใช้เนี่ยก็เลือกปรับเอาได้เลยว่าเราอยากจะได้เสียงโทนไหนใช่ไหมครับ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆครับ นอกจากนี้ตัวกำลังขับต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ต้องกังวลด้วย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะวางไมค์ไกลๆหน่อย เราสามารถที่จะกดปุ่มเห็นไหมครับว่าพงกดปุ่มเมื่อกี้นิดเดียว สามารถที่จะปรับคุณภาพเสียงให้มันมีเลเวลที่มันดังขึ้นมาได้ จริงๆแล้วมันคือการเพิ่ม gain แหละครับ แต่ว่าถ้าพูดให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆ ก็คือระดับเสียงที่มันเพิ่มขึ้นมาเนาะ ก็ เป็นไมค์อีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นไมค์ dynamic ที่น่าสนใจแหละ แล้วก็ล่าสุดเมื่อเช้าครับ ก่อนที่จะอัดคลิปเนี้ยก็เข้าไปดูข้อมูลในเว็บมานะครับ ก็จะเห็นว่า ไมค์รุ่นนี้สามารถที่จะสั่ง custom สีได้แล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวแทนนำเข้าของไทยเนี่ยทางมหาจักรเขาจะมีการนำไมค์สีที่สั่งทำเข้ามาพวกนั้นได้หรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับ มันเป็นอะไรที่เราสามารถที่จะปรับแต่งสีได้ตามที่เราต้องการ ถึงแม้ว่าราคามันอาจจะสูงมากเพิ่มขึ้นหน่อยก็ตามครับ แต่ถ้าเกิดว่าไมค์ของเรามันไม่เหมือนใคร เราอาจจะเปลี่ยนสีของไมค์เนี่ยให้เข้ากับโลโก้ของช่องก็ได้นะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนสีของไมค์ให้มันเข้ากับการตกแต่งห้องของเราก็ทำได้ครับ น่าจะเป็นสีสันใหม่ของวงการไมโครโฟน ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ไมค์ตัวหลักของเรากันก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่กับไมโครโฟนตัวหลักของเราครับ Rode NT1 เนาะก็คุณภาพเสียงที่ได้ก็ผมคิดว่ามันดีแหละ หลายๆคนน่าจะชื่นชอบเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้เหมือนกัน ก็ถ้าเกิดใครสนใจไมโครโฟนในคอนเทนต์นี้ทั้งหมด เดี๋ยวพงทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์สั่งซื้อ หรือจะเป็นลิงก์ที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของไมโครโฟนแต่ละตัวนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันกับคอนเทนต์ง่ายๆในช่องนี้ที่อาจจะไม่ได้มีคนอยากเข้ามาดูมากแต่ พงอยากทำครับ เพราะเชื่อว่าการที่จะไปลองไมโครโฟน 4 ตัวนี้ในร้านร้านเดียว มันหายากมากๆครับ อย่างน้อยๆก็พอรู้เป็น guideline ได้เนาะในการที่จะเอาข้อมูลพวกนี้มาตัดสินใจซื้อไมโครโฟนมาใช้สักตัวหนึ่ง ก็อาจจะไม่ใช่ของราคาที่ถูกมาก แล้วก็ถ้าเกิดซื้อแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ข้อมูลที่ตรงจุดได้คุณภาพเสียงที่ถูกใจไปมากที่สุด ยังไงก็ไว้เจอกันในทีวิดีโอหน้าฝากไว้ด้วยครับ ใครมีอะไรอยากคุยกับพงช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ไว้เจอกัน สวัสดีครับ